คลิปนี้มาดูกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กันต่อนะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะในคลิปนี้ผมก็อยากจะให้มาดูเรื่องของฝากทรัพย์ครับ เรื่องของฝากทรัพย์เนี่ยนะก็ต้องเรียนว่าเป็นสัญญานะ คำว่าเป็นสัญญานั่นหมายถึงเป็นนิติกรรมนะครับ และพอบอกว่าเป็นนิติกรรมเป็นนิติกรรมเนี่ยนะก็คือเป็นข้อตกลงระหว่างบุคคลสองคนหรือสองฝ่าย นะคราวนี้คนเราเนี่ยอยู่ในโลกเนี่ยอยู่ร่วมกันในโลกนี้เนี่ยนะก็จะต้องมีการติดต่อกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะ คราวนี้การติดต่อกันเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ มันเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราอะนะ เรื่องของการฝาก การฝากนี่นะมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องโอ้โหนะเกี่ยวข้องกับไอ้คำคำนี้คำว่าฝากคำนี้ แต่ที่ในกฎหมายเนี่ยที่บัญญัติเรื่องของฝากเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฝากทรัพย์นะประเด็นแรกเลยที่อยากจะทำความเข้าใจก็คือว่า บางคนเนี่ยเข้าใจ เข้าใจเรื่องของการฝากเนี่ย นะก็คือยังยังยังไม่ได้กำหนดประเด็นว่าไอ้ฝากฝากที่ว่าเนี่ยฝากทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นข้อกฎหมาย พอบอกว่าเป็นข้อกฎหมายเนี่ยนะบางคนก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้กำหนดว่า ข้อกฎหมายในเรื่องของการฝากทรัพย์นั่นหมายถึงการฝากทรัพย์จริงๆนะ และคราวนี้เนี่ยแนวคิดในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าทรัพย์เนี่ย ในทางกฎหมายนะ เราไม่จัดว่าคนเป็นทรัพย์นะ แต่ว่า เราไอ้คำว่าทรัพย์คำนี้นะตรงนี้ย้ำเลยนะคือใครที่เรียน มาฟังคลิปของผมในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยผมก็จะแยกแยะให้ฟังนะนะหรือแม้แต่พอมีคลิปเรื่องเกี่ยวกับเช่าทรัพย์เนี่ยนะผมก็จะบอกว่า เช่าทรัพย์คือเช่าทรัพย์นะไม่ใช่เช่าคนนะบางทีเนี่ยนะฮะ ดังนั้นฝากทรัพย์ไม่ใช่ฝากคนนะเออถ้าฝากคนเนี่ยอย่างฝากเอาฝากลูกไปไปดูแลหน่อยฝากลูกไปเลี้ยงนิดนึง ช่วยดูแลลูกหน่อยเนี่ยฝากลูกไปดูฝากเนี่ยนะ ฝากคนนะไม่ใช่ฝากทรัพย์ใช่ไหมแต่คราวนี้ไอ้ฝากทรัพย์เนี่ยบางทีมันก็จะไปปะปนว่าเอ้เรานึกถึงว่าไอ้ทรัพย์นั้นน่าจะเป็นแค่วัตถุชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะ ไอ้ทรัพย์คำนี้ นอกจากว่าก็คืออ่ะก็คือผมให้ให้ให้คำจำกัดความเนี่ยหรือให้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 วิธีการเข้าใจว่า คำว่าทรัพย์กับคำว่าคนเนี่ยนะมันมันมันต่างกันอย่างนี้ก็คือสิ่งต่างๆในโลกนี้ นะศัพท์แสงนะที่เราใช้เนี่ยนะสิ่งต่างๆในโลกนี้ก็คือเรื่องทรัพย์ทั้งหมดแหละยกเว้นคนนะ อะไรที่ไม่ใช่คนน่ะนั่นคือเราต้องต้องตัดว่าเป็นทรัพย์หมดเลยนี่แนวคิดในทางกฎหมายต้องต้องจังต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะต้องอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้นะเอาละครับเรื่องของฝากทรัพย์นะนะฝากทรัพย์ทรัพย์คำนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่ใช่คนก็จะเป็น สิ่งของเป็นสัตว์สัตว์เลี้ยงเนี่ยโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงเนี่ยใครที่เป็นทาสของแมวของสุนัขเนี่ยนะเวลาไม่อยู่จะต้องไปไหนเนี่ยจะต้องไปฝากไปฝากเนอร์เซอรี่อ่ะเนอร์เซอรี่ของของแมวของของของสุนัขเนี่ยเลี้ยงนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยเราเราไม่จัดว่าคนเป็นทรัพย์เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เอาลูกไป ไปไปฝากเนอร์เซอรี่ดูแลเลี้ยงอย่างเงี้ยนะหรือไปฝากข้างบ้านดูดูแลเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ฝากทรัพย์ฝากคนไม่ใช่ฝากทรัพย์แต่ฝากพวกสัตว์เลี้ยงก็ดี ฝากพวกสิ่งของทรัพย์สินต่างๆของเราก็ดีอย่างเอาเงินไปฝากแบงก์อย่างเงี้ยนะเงินน่ะก็คือทรัพย์ใช่ไหมหรือเอาเอาเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องประดับเพชรพลอยของเราเนี่ยบางทีเราก็ไปฝากไปฝากไปฝากไปเช่าตู้นะ ไปเช่าตู้ที่ที่ธนาคารที่เขามีตู้นิรภัยอ่ะไปฝากเขาอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะกรณีหนึ่งก็จะใช้กฎหมายเรื่องฝากทรัพย์หรือกรณีหนึ่งก็อาจจะใช้ สัญญาเช่านะเช่าตู้เขาแล้วเราก็เอาทรัพย์ไปใส่อย่างเงี้ยการนี้ข้อข้อสัญญาแต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะเนื่องจากว่า จุดหมายจุดหมายของของของสัญญาแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดจากความตกลงของแต่ละคนแต่ละคนของแต่ละฝ่ายนะคราวนี้หน้าที่สิทธิและหน้าที่ที่กฎหมายกำบัญญัติเอาไว้เนี่ยนะโดยเฉพาะที่บัญญัติเอาไว้เป็นเอกเทศสัญญาเนี่ยนะผมอธิบายแล้วมันยาวนะแต่เพื่อความเข้าใจนะว่าเรื่องของสัญญาที่กฎหมายจัดไว้เป็นเอกเทศเนี่ย ทำไมกฎหมายจะต้องจัดไว้เป็นเอกเทศเอกเทศก็คือเป็นเป็นเป็นอันหนึ่งโดยเฉพาะเป็นแบบหนึ่งโดยเฉพาะเป็นเอกเทศเนี่ยนะก็คือฝากทรัพย์ก็เป็นข้อกฎหมายข้อหนึ่งยืมทรัพย์ก็เป็นข้อกฎหมายข้อหนึ่งเช่าทรัพย์ก็เป็นข้อกฎหมายข้อหนึ่งให้ทรัพย์ ขายทรัพย์ <laughs> จ้างขนทรัพย์อย่างเงี้ยนะก็เป็นก็เป็นข้อกฎหมายข้อหนึ่งซึ่งไอ้ข้อกฎหมายตรงเนี้ย ที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ในเรื่องของสิทธิและหน้าที่เนี่ยตรงเนี้ยนะก็คือบัญญัติตั้งแต่นิยามเลยนะนิยามถ้าใครกำหนดประเด็นได้นะเรียนกฎหมายนะอย่างฝากทรัพย์เนี่ยนิยามของคำว่าทรัพย์ฝากฝากทรัพย์เป็นยังไง ฝากทรัพย์ก็คือเอาของของเราไปให้คนอื่นเขาเก็บดูแลรักษา ยืมทรัพย์หมายความว่ายังไงก็เอาของของเราเนี่ยไม่ใช่ของของเราทีฮะ ยืมทรัพย์ก็คือเอาของของเขามาใช้งานโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทนนะฮะเนี่ยนะยืมทรัพย์เอาเช่าทรัพย์อ่ะเช่าทรัพย์ก็คือเอาของของเขามาใช้โดยที่ว่าจะต้องจ่ายค่าเช่าค่าใช้เห็นไหมเช่าทรัพย์ยืมทรัพย์ฝากทรัพย์นะได้สามตัวเลยนะให้ทรัพย์ล่ะให้ทรัพย์ก็คือให้ให้ทรัพย์ของเราไปให้คนอื่นเปล่าๆโดยที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรับไม่ต้องรับค่าค่าค่าตอบแทนค่าแลกเปลี่ยนนะอ้าวแล้วขายทรัพย์ล่ะขายทรัพย์เนี่ยคือเอาทรัพย์ของเราไปให้คนอื่นเขาแต่ว่าต้องได้ต้องได้เงินค่าตอบแทนเนี่ยเรียกว่าขายทรัพย์เห็นไหมทำความเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างความเข้าใจว่าโอ้ข้อกฎหมายมันต่างกันอย่างเงี้ยนะเอาละครับแหมเข้ามาสู่เรื่องของฝากทรัพย์ได้นะ ประเด็นเรื่องของฝากทรัพย์เนี่ยในกฎหมายเนี่ยได้บัญญัติเอาไว้สามหมวดใหญ่ๆนะคำว่าสามหมวดใหญ่ๆในลักษณะสิบเนี่ยนะ หมวดหนึ่งบทเบ็ดเสร็จทั่วไป บทเบ็ดเสร็จทั่วไปเนี่ยคำว่าเบ็ดเสร็จทั่วไปเนี่ยนะแน่นอนเนี่ยมีคำว่าทั่วไปทั่วไปก็คือเอาไปปรับใช้ได้ในวงกว้างใช่ไหมเบ็ดเสร็จก็คือโอ้โหเป็นบทที่กฎหมายได้รวบรวมเอามาไว้เป็นการเฉพาะเบ็ดและก็เสร็จด้วยนะก็คือให้ก็คือเป็นเป็นหลักกฎหมายที่ที่วางเอาไว้เนี่ยนะเอาไปปรับใช้ในเอาไปปรับใช้ได้เลยเนี่ยเบ็ดเสร็จทั่วไปด้วยนะอันนี้หมวดหมวดที่หนึ่งนะ นะหมวดที่สองอ่ะหมวดที่สอง วิธีเฉพาะการฝากเงินโอ้ทำไมถึงบัญญัติหมวดที่สองว่าเป็นวิธีการเฉพาะฝากเงินเพราะเรื่องเงินเนี่ยนะเงินที่เราจับจ่ายใช้สอยอยู่นี่นะ คำว่าเงินคำนี้ก็ก็คือเงินที่เรามองเห็นว่าเป็นธนบัตรเงินที่เรามองเห็นว่าเป็นเหรียญนะที่เราเข้าใจว่าเนี่ยอันนี้เงินและไอ้เงินที่เป็นธนบัตรเป็นเหรียญที่ว่าเนี่ย มันเอาไว้ใช้ นะชำระหนี้นะไปดูนะเราไปอ่านที่แบงค์นะเปิดหาแบงค์มาสักแบงค์หนึ่งนะ ในแบงค์อ่ะในธนบัตรน่ะเขาจะเขียนว่า เงินอ่าหมายถึงว่าไอเอกสารฉบับนี้หรือกระดาษฉบับนี้เนี่ยนะ เป็นเงินนะซึ่งสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะก็คือ รัฐรัฐรัฐไทยเป็นคนผลิตแบงค์ไทยนะ ส่วนรัฐต่างประเทศเขาก็จะผลิตแบงค์ของเขานะอย่าง แบงค์ดอลลาร์อย่างเงี้ยนะถ้ากับข้างๆบ้านเราก็จะมีเงินที่เรียกว่าเงินกีบอย่างเงี้ยนะเงินกีบเงินอะไรเงินเงินจัดนะเงินจัดใช่ไหมของของพม่านะเงินอ่าของของทางฝั่ง ข้างๆเขมร เวียดนามคือคือคือก็จะมีชื่อเรียกนะอย่างเงินจีนก็เงินหยวนนะยุโรปก็จะใช้เงินที่เรียกว่ายูโรอย่างเงี้ยอังกฤษก็จะเป็นเงินปอนด์นะนะอย่างอเมริกาก็ดอลลาร์อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีศัพท์แสงในการเรียกเรียกเงินนะคราวนี้ไอ้คำว่าฝากเงินฝากเงินที่ว่าเนี่ย เราก็จุดมุ่งหมายของของว่าฝากเงินก็คือเงินที่ว่านี้ก็คือเงินที่เอาไว้ใช้ที่ชำระหนี้ตามกฎหมายอันนั้นน่ะเรียกว่าวิธีการเฉพาะเรื่องการฝากเงินทำไมต้องต้องบัญญัติเรื่องวิธีการเฉพาะเรื่องฝากเงินในเมื่อเราบทบัญญัติเรื่องของของการฝากทรัพย์เนี่ยเราบัญญัติไว้แล้วอ่ะนะเนี่ยในในในบทไปเสร็จทั่วไปอ่ะนะแต่ต้องมาบัญญัติวิธีการ เฉพาะ ในเรื่องเกี่ยวกับการฝากเงินนะเพราะว่าไอ้การฝากเงินเนี่ยมันมีมันมีเงื่อนแง่ที่นะที่มันเป็นปัญหานะปัญหาข้อพิพาทเยอะนะเพราะนั้นก็มีบทบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับการฝากเงินเอาไว้อยู่สองมาตราเองนะถึงจะเยอะนะแต่ว่านัยยะที่กฎหมายบัญญัติไว้นั้นแสดงว่ามันต้องมีเงื่อนแง่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำที่มันเกิดปมปัญหาที่คนพิพาทกันขึ้นมาคนที่ ทะเลาะกันน่ะนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีบทบัญญัติในทางกฎหมายที่จะเอามาไว้เป็นตัวตัดสินว่าใครถูกใครผิดใครเข้าใจถูกใครเข้าใจผิด บางทีนะบางทีเราก็หลงผิดบางทีก็เราก็ไม่เข้าใจ แล้วบางทีเราก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นไอ้การไม่รู้เนี่ยเราเรียนรู้ได้การเข้าใจผิดมาทำเข้าใจให้มันถูกได้ใครที่คิดผิดเข้าใจผิดมาดูหลักกฎหมายเราจะได้ปรับปรุงความคิดของเราไงฮะ นะให้ให้ให้มันสอดคล้องกับหลักกฎหมายไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเถียงกันจนตายอ่ะเถียงกันตายบางทีบางคนตายไปแล้วก็ยังก็คือก็คือเถียงกันจนตายว่าฉันถูกฉันถูกนะฮะก็คือจะยึดในความถูกของตนเองเนี่ยนะ แต่ในเมื่อเรามีหลักกฎหมายเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าหลักกฎหมายเนี่ยเขาเขาว่าไว้ยังไงเราจะได้เอาหลักเนี่ยเป็นตัวตัดสินนะเอานะคราวนี้บทที่สาม บทที่สามเนี่ยเป็นวิธีเฉพาะก็คือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเฉพาะกับสำหรับเจ้าสำนักโรงแรมโอ้โหฟังอย่างนี้นะ คนที่เกิดมาใหม่ๆนะฮะสมัยก่อนที่ผมเกิดมาใหม่ๆคำว่าเกิดใหม่ๆนี่โอ้โหนี่ผมก็หกสิบกว่าแล้วนะเนี่ยไอ้ไอ้พอมามาอ่านคำว่าวิธีเฉพาะเนี่ยโอเคเฉพาะพอพอจะเข้าใจได้สำหรับเนี่ยโอเค for นะภาษาอังกฤษใช้ for เนี่ยวิธีการเฉพาะสำหรับ เจ้าสำนักโรงแรมโอ้โหเจ้าสำนักเนี่ยนะ ไอ้เนี่ยไอ้คำว่าเจ้าสำนักโรงแรมเนี่ยโอ้โหพอไปอ่านนิยายนิยายจีนนะสมัยก่อนเนี่ยนิยายจีนโอ้เยอะ นะแล้วก็ก็แปลอย่างวอนะเมืองลุงนอนพรัตน์โอ้มาผมเด็กรุ่นใหม่คงไม่เคยได้ยินแล้วนะถ้ายกเว้นแต่ว่าใครที่เคยเป็นนักอ่านนะก็ก็จะเห็นนี่นะเนี่ยใช้คำว่าเจ้าสำนักใครที่เป็นเปิดสำนักสอนวิทยายุทธก็เป็นเจ้าสำนักกันนะเนี่ยคำว่าเจ้าสำนักคำนี้มันหมายถึงคนที่ประกอบกิจการกิจการใดกิจการหนึ่งเรียกเป็นเจ้าสำนักนะเจ้าสำนักโรงแรมเจ้าสำนักเรียนเจ้าสำนักโอ้อะไรต่างนะฮะเนี่ยคำว่าเจ้าสำนัก ซึ่งผมก็จริงๆผมก็คุ้นเคยกับคำว่าเจ้าสำนักมาพอสมควรนะแต่ว่าเอาละพอมีคำว่าโรงแรม โรงแรมคืออะไรฮะ โรงก็คือโรงโรงที่เราก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างอ่ะเป็นสิ่งที่มุงบังมีสิ่งก่อสร้างแต่พอบอกมีแรมแรมแปลว่าค้างคืนแรมแปลว่ากลางคืนกลางคืนนะนะก็โรงแรมเนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็คืออ่าก็คือเจ้าสำนักก็คือผู้ที่ประกอบกิจการด้านนะให้บริการด้านที่พักนะที่พักแรม เป็นการ ชั่วคราวนะชั่วคราวคำว่าชั่วคราวนี่หมายถึงว่าไม่ใช่แค่สามชั่วโมงนะชั่วคราวนี่หมายถึงว่าพักแค่วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนเนี่ยนะถ้าเกิดจะไปถ้าเกิดผู้ผู้ผู้มาใช้บริการที่จะจะอยู่นานๆเนี่ยทำสัญญาเช่าดีกว่าถูกกว่าเยอะเลยนะ ถ้าไปถ้ามาพักโรงแรมอย่างนี้เนี่ย ค่าห้องพักแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละคืนแต่ละคืนที่อยู่อาศัยเนี่ยนะบางทีก็บวกอาหารเช้าบ้างนะหรือจะให้มีอาหารค่ำก็แล้วแต่ข้อตกลงกันนะนะฮะเนี่ยค่าที่พักพวกเนี้ยเนี่ยตรงนี้นะเราพักอาศัยอย่างเงี้ยเรียกว่าพัก พักโรงแรม ทีนี้โรงแรมเนี่ยนะเจ้าสำนักโรงแรมก็คือคนที่ให้บริการด้านที่พักแรมนะนี่นะวิธีการเฉพาะทำไมถึงต้องมีวิธีการเฉพาะครับ วิธีการเฉพาะสำหรับเจ้าสำนักโรงแรมเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่คนไปพักอาศัยอย่างเงี้ยนะที่โรงแรมเนี่ย แน่นอนคนมันต้องมีสัมภาระเนี่ยไหมมีสัมภาระไปไปไปพักด้วยอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยในในช่วงที่การการเดินทางของเราเนี่ยไม่รวดเร็วอย่างปัจจุบันนะ อย่างปัจจุบันเนี่ยนะผมไปอย่างอย่างจากนั่งนั่งนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยหรือไปทางทางใต้ไปทางทุ่งทุ่งสงไปนครศรีไปเนี่ยนะ โอ้มันมันแป๊บเดียวอ่ะชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วอ่ะนะสมัยก่อนเนี่ยนะการรอนแรมขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลายวันเลยนะที่จะเดินทางไปถึงเพราะฉะนั้นในระหว่างที่จะต้องใช้เวลาหลายวันมันต้องไปพักแรมไงฮะเห็นไหมมันก็ต้องไปพักอาศัยที่โรงแรม นะพอไปมันจะต้องมีการพักอาศัยแน่นอนนะสัมภาระของคนที่เอาไปด้วยอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดเป็น พ่อค้าแม่ขายนะบางคนเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนค้าขายไงฮะก็ต้องบรรทุกสัมภาระไปเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ทรัพย์พวกเนี้ยทรัพย์ที่ติดตัวไปพวกเนี้ยนะมันก็ต้องเอาไปไปอยู่เอาเอาไปวางไว้ในโรงแรมด้วยเห็นไหมมันก็ต้องมีวิธีการที่บอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดคนเดินทางเขาเอาทรัพย์มาด้วยอย่างเงี้ยเจ้าสำนักโรงแรมเนี่ยเขาจะมี เขาจะต้องปฏิบัติต่อผู้ที่แขกที่มาพักอาศัยอย่างไรจะต้องดูแลทรัพย์เขาขนาดไหนอย่างไรเนี่ยตรงนี้แหละมันมันเลยต้องมีบทบัญญัติวิธีเฉพาะสำหรับเจ้าสำนักโรงแรมไงว่า ไอ้ทรัพย์สินของคนที่เขามาพักอาศัยเนี่ยจะเอายังไงจะจะปรับข้อกฎหมายอย่างไรกฎหมายไม่ต้องให้เถียงมากเลยครับ เลยเอาบทบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับฝากทรัพย์เนี่ยนะฮะนะเอาวิธีการเฉพาะสำหรับเจ้าสำนักโรงแรมเนี่ยมาอยู่ในวิธีการฝากทรัพย์เลยเพราะว่ามันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์ด้วยนะแล้วก็หมวดสองวิธีการเฉพาะฝากเงินเนี่ยเนื่องจากว่ากิจการการรับฝากเงินธนาคารเนี่ยนะ เราเราเรามีธนาคารที่เรารู้จักกันดีเลยเอาเงินไปฝากธนาคารอย่างเงี้ยมันเลยต้องมีวิธีการเฉพาะนะการฝากเงินด้วยนอกจากว่าเป็นบทเบ็ดเสร็จทั่วไปแล้วนี่อย่างนี้นะอ่ะนี่คืออ่าความเข้าใจเบื้องต้น ความเข้าใจเบื้องต้นผมดูเวลาแล้วนะเอาเราได้มาสิบห้านาทีที่จริงถ้าถ้าจะปิด ปิดเอ่อปิดคลิปนี้นะด้วยการแนะนำเบื้องต้นเนี่ยนะผมก็ยังคิดว่าเออ มันยังมีเวลาพอนะเดี๋ยวลองบรรยายอีกสักสิบนาทีดูนะครับว่า หมวดที่หนึ่งบทเบ็ดเสร็จทั่วไปเนี่ยนะจะบรรยายได้หมดไหมนะคือไอการบรรยายเนี่ยนะบรรยายสั้นๆก็ได้นะ บรรยายยาวๆก็ได้ฮะคราวนี้ไอการบรรยายสั้นๆเนี่ยนะบางทีบางบางท่านบอกว่าขอเนื้อเนื้อ ขอเนื้อเนื้อนะแกงเนี่ยนะแกงสมมติว่าเราเรามีหม้อแกงอันนี้อันนี้อธิบายยืดยาวอีกแล้วนะคือแกงอ่ะแกงสมมติว่าเราเราแกงไก่เนี่ยนะแกงไก่นะแกงเขียวหวานไก่เนี่ยนะ ถ้าบอกว่าขอแต่เนื้อเนื้อนะขอเนื้อเนื้อนะถามว่ามันอร่อยไหมฮะ สมมติว่าเราเราเนี่ยแกงไก่เนี่ยกินกับขนมจีนใช่ไหมทีนี้ถ้าแม่ค้าเขาเขาตักเฉพาะเนื้อเนื้อนะมะเขือก็ไม่ตักให้อะไรก็ไม่ตักให้อย่างเงี้ยถามว่าเนื้อเนื้อนะฮะมันจะอร่อยไหมฮะมีแต่เนื้อไก่นะกับขนมจีนอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ยขอเนื้อเนื้อเอาแต่เนื้อไปแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วแล้วน้ำแกงนะฮะแล้วอ่ะมะเขือที่เขาประกอบแล้วฮะอย่างเงี้ยเราเราเรามันมันต้องกินพร้อมๆกันมันถึงจะอร่อยอันนี้ก็ว่ากันนะตามเหตุตามผลนะแต่ว่าทำความเข้าใจว่า ในการฟังคำอธิบายอะไรก็ตามเนี่ย นะถ้าเราถ้ามันคำอธิบายมากเนี่ยนะมากนะมันก็อาจจะทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิด คำอธิบายน้อยนะเราไปอ่านเองอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเราเข้าใจไหมถ้าเราเข้าใจนั่นก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่พออ่านปุ๊บรู้ปั๊บอ่านปุ๊บคลิกปั๊บเลยนะอันนี้แหละมันไม่จำเป็นต้องมาฟังคำบรรยายแล้วนั่นน่ะคือคนคือคนที่ รู้อย่างเฉียบพลันนะรู้อย่างเฉียบพลันนะนะใครที่อ่านสมมติเราอ่านว่าเนี่ยฝากทรัพย์คืออะไรเข้าใจ concept เขาไหมถ้าเข้าใจ concept เขาแล้วอย่างที่ผมอธิบายมาเนี่ยนะเนี่ยนี่คือ concept ของการฝากทรัพย์มันต่างจากการเช่าทรัพย์ยังไงมันต่างจากการยืมยืมทรัพย์ยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราเข้าใจ concept ตรงนี้นะมันก็โอเคแล้วไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจะมาสำรวจว่าเอ้ยคนอื่น คนที่เขาอธิบายอ่ะอาจารย์ที่เขาอธิบายเนี่ยเขาอธิบายยังไงเราเรียนรู้เราเรียนรู้ของเขาไงผมก็ต้องเรียนรู้นะผมก็ต้องฟัง นะคนอื่นๆมาแล้วไงฟังอาจารย์ท่านอื่นๆมาก็คือต้องเรียนรู้มาพอเรียนรู้มามีมีเกิดความเข้าใจเออมันก็จะมีแง่มุมในการอธิบายใช่ไหมเอ๊ะเราจะต้องอธิบายให้ต่างจากอาจารย์ท่านอื่นยังไงเพื่อที่ว่าดูได้ว่าเอ๊ะจุดจะมาเติมจุดไหนที่จะให้ผู้เรียนผู้ฟังเนี่ยเขาเข้าใจไงเห็นไหมเอาละอาจจะต้องมีน้ำเยอะหน่อยนะอ่ะหกร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราหกร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยบัญญัตินะเรื่องของอ่ะ นิยามนิยามก็คือความหมายของข้อสัญญาข้อตกลงหรือวัตถุประสงค์ของข้อสัญญาของข้อตกลงอันนั้น ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝากทรัพย์นะ ฝากทรัพย์เนี่ยกฎหมายได้ได้วางหลักเลยนะว่าหลักเกณฑ์หลักการของข้อตกลงอันเนี้ยนะมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นยังไง ก็แน่นอนฝากทรัพย์เป็นสัญญาเมื่อเป็นสัญญาเนี่ยก็เท่ากับว่ามันก็จะต้องมีบุคคลสองฝ่ายบุคคลนะคำว่าบุคคลก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์บุคคลก็คือไม่ใช่สิ่งของบุคคลก็คือบุคคลบุคคลก็คือไม่ใช่หุ่นยนต์นะบุคคลก็คือคนอันว่าฝากทรัพย์นั้นนะคืออะไรฮะสัญญาฝากทรัพย์เนี่ย คือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้ฝากเห็นว่ากฎหมายได้กำหนดสถานะของคู่สัญญาเอาไว้ คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเรียกว่า ผู้ฝาก ผู้ฝากนี่อาจจะเป็นผู้ที่ อยู่ในฝ่ายที่เรียกว่าฝ่ายที่มีคำเสนอนะ ส่งมอบทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับฝาก ผู้รับฝากเนี่ยก็อาจจะอยู่ในสถานะของนะผู้สนองเห็นไหม เพราะฉะนั้นใครที่จะรับฝากใครเนี่ยสมมติเราเราจะเอาของเอาของก็คือเอาทรัพย์ของเรานะไปให้สมมติเราเราเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่งเราต้องไปต่างจังหวัดหาคนหาคนมาเลี้ยงแทนก็ไม่ได้ก็เลยต้องเอาไปฝากเนอร์เซอรี่อ่าสำหรับแมว เนี่ยเราเป็นผู้ฝาก เราส่งมอบทรัพย์สินก็คือแมวนะของเราให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับฝาก ให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งก็คือผู้ที่เขารับเลี้ยงอ่ะ ก็คือรับเลี้ยงแมวของเราอย่างเงี้ยรับฝากรับเลี้ยงอย่างเงี้ยนะเนี่ยก็คือเราส่งมอบทรัพย์สินให้ให้กับเขาเขานั่นแหละจะเป็นผู้รับฝากเนอร์เซอรี่อันนั้นแหละจะเป็นผู้รับฝากมันผู้รับฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็แล้วแต่เห็นไหมแล้วถ้าเกิดเขาเขาเปิดเป็นรูปบริษัทอย่างเงี้ยหรือเป็นรูปร้านเขาต้องเปิดร้านแน่นอนอ่ะแต่ว่าใครที่เขาทำงานเกี่ยวกับรับฝากเนี่ยเราก็ เอาไปไปไปฝากเขาเนี่ยรับฝากนะ และผู้รับฝากตกลงว่าจะเก็บรักษาทรัพย์สินนั้นไว้ในอารักขาแห่งตนแล้วจะคืนให้เนี่ย หน้าที่ของผู้รับฝากเนี่ยเขาก็เขาเขาก็สนองรับเราว่าตกลงว่าก็คือเขามีคำสนองแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนนิติกรรมมาฝ่ายใดฝ่ายเสนอฝ่ายใดเป็นฝ่ายสนองอย่างเงี้ย และผู้รับฝากตกลงตกลงนะฮะตกลงปลงใจเห็นไหมตกลงว่าจะเก็บรักษาทรัพย์นั้นไว้คำว่าเก็บด้วยรักษาด้วยนะมันถึงมีคำว่าเก็บรักษาไงถ้าเกิดมันเป็นถ้ามันเป็นทรัพย์เป็นทรัพย์ที่มันมันเป็นเครื่องประดับอย่างเงี้ยเราฝากเครื่องประดับไว้มันก็ไม่ต้องอ่าเก็บรักษาดูแลมากมายแต่ถ้าเกิดมันเป็นทรัพย์ที่เป็นสัตว์มีชีวิตอย่างเงี้ยโอ้โห นะฮะมันต้องป้อนข้าวป้อนน้ำให้อาหารต้องดูแลไม่งั้นเดี๋ยวเกิดทรัพย์เขาตายมาทำไงเราโอ้โหผมเห็นนะเวลาที่มีการฝากทรัพย์ไว้แล้วโอ้โหผู้ผู้ผู้ฝากนะฝากหมาของเขาไปเลี้ยงอ่ะเนี่ยให้กับเนอร์เซอรี่เลี้ยงปรากฏว่าทำหมาเขาตายอ่ะคำว่าทำหมาเขาตายเนี่ยผมก็ต้องฟังฟังสองฝ่ายนะ ก็คือข่าวเนี่ยมันจะออกมาว่าเนี่ยโอ้เอาฝากเอาเอาเอาสุนัขไปฝากให้ให้ให้นัสเซอรี่เลี้ยงแล้วเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเขาตายอ่ะโอ้เสียใจโอ้โหเห็นแล้วมันก็หดหู่นะแต่ว่าเอาละหน้าที่ของการรับฝากแล้วผู้รับฝากตกลงที่จะเก็บรักษาทรัพย์นั้นไว้ คำว่าเก็บรักษานั้นก็คือเก็บถ้าทรัพย์ใดที่มันเป็นอ่ามันเป็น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 เครื่องอย่างเครื่องประดับของมีค่าอย่างเงี้ยการเก็บรักษาก็ต้องโอ้เก็บรักษาอย่างดีนะจะต้องเอาเข้าเครื่องนะเข้าเข้าเข้าเครื่องกำบังนะก็เรียกว่าตู้นิรภัยกันเลยทีเดียวถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีค่านะถ้าเป็นประเภทสัตว์นะสัตว์หรือพืชหรือต้นไม้อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะการเก็บรักษาก็จะต้องมีรักษาด้วยนะรักษาก็คือดูแลให้อาหารป้อนข้าวป้อนน้ำเขาด้วยอย่างนี้นะก็คือผู้รับฝากตกลงจะเก็บรักษาทรัพย์สินนั้นไว้ในอารักขาแห่งตนคำว่าในอารักขาแห่งตนเนี่ยก็คำว่าอารักขาก็คือการดูแลโดยรอบรักรักขาก็คือการรักษานั่นแหละอาอาเนี่ยมันมันเป็นคำคือคือเราเอาคำนี้มาจากภาษาบาลีสันสกฤตไงฮะเพราะฉะนั้นใครที่ เรียนภาษาบาลีสันสกฤตมาพอมาอ่านกฎหมายเนี่ยโอ้โหมัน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 ไปเร็วมากเลยนะมันอ่านมันทำความเข้าใจได้เร็วมากเพราะฉะนั้นใครที่เรียน ในในสายอักษรศาสตร์มาเนี่ยพอมาศึกษากฎหมายเนี่ยนะบางคนเนี่ยกลายเป็นนักกฎหมายที่ลือชื่อเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะทำความเข้าใจข้อกฎหมายได้เร็วไงฮะเพราะว่า มีพื้นฐานความรู้ทางด้านภาษาเห็นไหมอารักขาแห่งตนตนก็คือตัวตัวคนคนรับฝากนั่นแหละนะดูแลแล้วผู้รับฝากเป็นไงฮะผู้รับฝาก จะคืนให้ จะคืนให้นะไม่ใช่เอามาเป็นของตัวนะจะคืนให้นะรับฝากก็คือเก็บรักษานะไม่ใช่เอาทรัพย์เขาไปใช้นะเนี่ยถ้าเอาจะเอาทรัพย์เขาไปใช้นะต้องเช่านะต้องเป็นเรื่องของการเช่าแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อตกลงแต่ละข้อตกลงข้อตกลงสัญญาแต่ละสัญญาเนี่ย มันจึงมีจุดมุ่งหมายนะมีจุดมุ่งหมายแต่ละตะแต่ละอย่างแต่ละสัญญาเนี่ยต่างกันวัตถุประสงค์แห่งสัญญา มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเรื่องของฝากทรัพย์เนี่ยเอาไว้เนี่ยเวลาที่จะวินิจฉัยในในเรื่องของการฝากทรัพย์เนี่ยนะเราดูแล้วมีคนฝากใช่ไหม มีผู้รับฝากใช่ไหมเออแล้วคนฝากเนี่ยต้องมีการส่งมอบทรัพย์ให้แก่ผู้รับฝากด้วยนะเอ๊ะเนี่ยนี่มีการส่งมอบเอาแล้วผู้รับฝากตกลงว่ายังไงล่ะตกลงว่าจะเก็บ รักษาทรัพย์สินนั้นไว้นะเก็บนะเก็บก็คือดูแลให้ดีไว้ในในในอารักขาแห่งตนเนี่ยก็คือตนเองจะต้องดูแลจะต้องรักษาคำว่ารักษาทรัพย์นั้นไว้ก็คือให้อยู่ในสภาพที่มันควรจะเป็นนะก็คือถ้าเป็นสัตว์ที่อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำหน่อยแหละอย่างนี้นะไว้ในอารักขาแห่งตนและที่สำคัญคือจะคืนให้ คำว่าจะคืนให้ก็คือจะต้องคืนทรัพย์ชิ้นนั้นให้นะแต่ถ้าเกิดไม่สามารถจะคืนทรัพย์ชิ้นนั้นได้ทำไงล่ะมันจะมีบทบัญญัติโดยเฉพาะอย่าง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 วิธีวิธีเฉพาะการฝากเงินเนี่ยอันเนี้ยกฎหมายก็บอกว่าถ้าคุณเอาเงินไปฝากนะคุณเอาเงินไปฝากเนี่ยนะผู้รับฝากไม่ต้องส่งคืนเป็นเงินทองตราอันเดียวกับที่ฝากเห็นไหมแต่จะต้องคืนเงินให้ครบจำนวนเห็นไหมนี่คือนี่คือความเฉพาะของการฝากเงินถ้าเป็นเป็นเรื่องของการฝากทรัพย์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยทรัพย์ตัวนั้นชิ้นนั้นอันนั้นจะต้องคืนทรัพย์ตัวนั้นอันนั้นชิ้นนั้นเลยใช่ไหมจะไปเอาของอื่นมาแทนไม่ได้ นะเพราะว่าทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยทรัพย์เนี่ยฝากทรัพย์ในนิยามนี้หมายถึงจะต้องคืนทรัพย์ชิ้นนั้นแต่ถ้าก็ไม่ใช่ทรัพย์ชิ้นนั้นก็ถ้าเป็นเงินก็ว่ากันไปอย่างใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเอาฝากทรัพย์ ถ้าทรัพย์ชิ้นนั้นมันเป็นทรัพย์ที่ใช้ไปสิ้นเปลืองไปอย่างเช่นเอาข้าวสารไปฝากเห็นไหมเอาข้าวสารไปฝากเขาไว้เนี่ยข้าวสารมันมันต้มหุงกินได้ไงฮะบางคนบอกว่าเอาไปฝากแล้วเกิดเกิดเกิดทำไงอ่ะเกิดผู้รับฝากนะเอาไปหุงทำไงไปหุงก็คือเอาไปทำเอาไปใช้เอาไปหุงข้าวกินอย่างเงี้ยมันก็มันไม่ใช่ฝากแล้วนั่นเท่ากับว่าคนคนนั้นเนี่ยนะมันจะจะมาปรับใช้ข้อกฎหมายว่ายืมใช้สิ้นเปลืองได้ไหม นะมันก็ยากอยู่นะแต่ว่าแน่นอนนะถ้าถ้าคืนทรัพย์ให้เขาไม่ได้ก็จะอาจก็จะต้องนี่อาจจะต้องชดใช้ราคาเขาไงฮะอาจจะต้องนะจ่ายค่าเสียหายให้กับเขาอย่างเงี้ยนะก็ต้องชดใช้นะแล้วจะคืนให้ถ้าคืนให้ไม่ได้ก็ต้องชดใช้นะอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์หลักการของเรื่องของฝากทรัพย์คำนิยามนะหกห้าเจ็ด นะส่วนรายละเอียดของการฝากทรัพย์เนี่ยนะจะเป็นยังไงเนื่องจากว่าคลิปมันจะยาวนะผมก็เอาไว้อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจในเรื่องของฝากทรัพย์ว่าต่างจากสัญญาตัวอื่นๆอย่างไรนะแล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยเป็นยังไงถ้าเราถ้ามีคนถามเราตอบได้เราแยกแยะได้นั่นคือความสำเร็จของเรานะครับ